ครับพบกับผม JWP Studio นะครับ และผมก็มาในเกม eFootball PES 2021 อีกแล้วนะครับ วันนี้มี Iconic Moment บาร์เซโลนาครับผม ที่เข้ามา โรนัลดินโญ่ เป๊ป กวาร์ดิโอลา แล้วก็กองหน้านี่ใครครับ ผมไม่รู้จัก โรมาริโอครับผม ผมไม่เปิดนะ คือผมเปิดแล้วผมไม่เคยได้ครับ ผมจะมาเปิดแพ็คนี้ครับ POTW National เดือนนี้ครับผม ผมอยากได้นี่ครับ กิมิเนสเนี่ยครับ ยืนหลังแน่นมาครับผม 99 ทุกค่าพลังเลยนะ แล้วก็อยากได้ตัวนี้ด้วยครับ ดิชาริสันครับ อยากได้แค่ 2 ตัวนะ แล้วก็ผมจะเปิดเนี่ยครับผม มีตำนานอยู่2ตัว ยังไม่ได้เปิดครับ เดี๋ยวมาลองเปิดแพ็คนี้กันดูก่อนนะครับผม ว่าเราจะได้ตัวอะไร ตัวแรกครับผม แพ็คนี้ ถ้าเป็นลาอูมาคือผมหยุดเลยนะ จริงๆ คือผมไม่อยากเปลืองทองครับ ทองหายากด้วย เพราะมันไม่ค่อยได้เล่นครับ แต่มันไม่ใช่ครับลาอู ไอ้ตัวนี้ผมก็มีแล้วนะ ผมว่า เหมือนผมจะเคยเปิดได้อยู่ครับ เรนาโต ซานเชส ตัวที่2ขอเป็นลาอูเถอะ ลาอูกิมิเนส มาเลย ใช่ไหม ใช่ชื่อลาอูกิมิเนสไหม ผมจำได้แต่ว่ากิมิเนสครับ ดิชาริสันครับผม ได้ดิชาริสันมาแล้ว หรือเปล่าวะ ทำไมหน้ามันไม่เหมือน ใช่ครับ ตัวสุดท้ายขอเป็นลาอูนะ ตัวสุดท้าย ลาอูกิมิเนส ขอเถอะ กิมิเนส กิมิเนส ไม่ใช่ลาอูกิมิเนส ลาอูกิมิเนสเป็นกองหน้า ใช่ ตัวนี้ใครครับ อาร์เจนตินา เขาคือใคร ผมพูดชื่อนักเตะผิดผมขออภัยด้วยนะครับ เป็นกองหลังเหมือนกันของทีมฟิออเรนติน่า ใครไม่รู้ครับ ผมไม่รู้จักเลย เรามาลองเปิดตำนานดูครับ มี12ลูก ขอแค่เป็นตัวไม่ซ้ำก็พอครับ ตำนานตัวแรก เท้าขวา ใครครับเนี่ย ใครวะ ตั้งแต่ญี่ปุ่นแน่เลย โอโนะเนี่ยผมได้มาบ่อยมากเลยนะไอโอโนะเนี่ย ยูฮันครับผมได้ยังวะ แต่ไอคนกลางผมไม่เคยได้เลยนะครับ ตำนานตัวที่2ที่เรามีอยู่จะเป็นใครกันครับ ขอเป็นไม่ใช่นักเตะญี่ปุ่นได้ไหม เท้าขวาเหมือนกัน ผมยาว ตติหรือเปล่าครับ ดูทรงคล้ายๆครับ ใช่ครับตติเราก็มีแล้วครับผมครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมหน่อยนะครับใครเปิดได้ตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับขอบคุณครับ